สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกลมแรงมากค่ะทุกคน ฝนตกลมแรงมาก หลังคารั่วค่ะทุกคน น้ำไหลเข้าบ้านเลยจ้า ท่วมห้องลูกไปแล้วหนึ่งจ้า น่ากลัวมากเลยค่ะ วันนี้ฝนตกแรงมาก ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน น่าจะหลังคารั่วนะคะ น้ำเข้ามาในบ้านเต็มเลยค่ะ น้ำท่วมห้องลูกไปเลยจ้า คุณแม่ก็ตกใจมากเลยค่ะ ภัยธรรมชาตินะคะทุกคน ฝนตกที่หน้าต่างเลย นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าฝนตกที่หน้าต่าง แม่ก็ตกใจมากเลยค่ะ หยิบมือถือได้รีบโทรหาช่างทันทีเลยค่ะ ภัยธรรมชาติค่ะทุกคน ฝนตกลมแรง ระมัดระวังกันด้วยนะคะทุกคน
ระวัง
ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ดูแลบ้านช่องข้าวของให้
น้ำท่วมห้องแล้วจ้า
เรียบร้อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำรั่วในบ้านนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำท่วมห้องลูก ผ้ามงผ้าม่านเปียกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ มันเข้ามาตรงช่องแอร์ค่ะทุกคน มันเข้ามาตรงช่องแอร์ค่ะ ตรงนี้เลย น่าจะมีปัญหาตอนที่เขาติดแอร์ค่ะ นี่ค่ะ เละมากเลยจ้า ในห้องเละมากเลยจ้า ท่วมห้องลูกจ้า แต่ไม่ได้ท่วมทั้งบ้านนะคะ ท่วมแค่ห้องลูกค่ะ เพราะว่ามันรั่วในห้องลูกค่ะ จะพาปีนขึ้นไปดูข้างบนว่ามันจุดที่มันรั่วมันออกมาจากตรงไหนคะทุกคน พาปีนขึ้นมาดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไหลออกมาจากตรงนี้เลยนะคะ นี่คือแอร์ค่ะ ตัวแอร์ค่ะ ตัวแอร์นะคะ เนี่ยมันไหลออกมาจากตัวแอร์เลยค่ะ แต่ไม่ใช่น้ำแอร์นะ วันนี้ฝนตกหนักมาก ฝนตกมันถึงจะมีน้ำไหลออกมาค่ะ แต่วันนี้หนัก ฝนตกหนักมาก มันก็เลยไหลออกมาเยอะมากจนท่วมห้องค่ะ เดี๋ยวจะไปดูข้างบนแอร์ว่า มันออกมาจากข้างบนแอร์ไหม นี่ปีนบันไดอยู่ ฟึบฟึบฟึบ เราเจอแล้วพี่น้อง มันออกมาจากผนังตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ นี่ นี่มันออกมาจากผนังตรงนี้ เห็นไหมคะ กล้องแป๊บ นี่มันออกจากผนังตรงนี้ เปิดแฟลช เปิดแฟลชตรงไหนอะ นี่ มันออกมาจากรูตรงนี้ คือจริงๆอ่ะมันรั่วนานแล้ว แต่ว่าทุกครั้งที่ฝนตกมันก็จะมีน้ำไหลออกมาตรงแอร์ก็คิดว่า น้ำแอร์ไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นไง แฟนก็บอกแต่ว่าน้ำแอร์น้ำแอร์น้ำแอร์มันไม่เยอะขนาดนั้นไง นี่ค่ะ เนี่ยมันหลดไหลลงมาตรงช่องนี้นะจ๊ะ โอเค รู้จุดแล้ว